สวัสดีครับ บ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และก็เป็นคลิปที่ เก้า สำหรับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับ พรุ่งนี้แล้ว ก็เรามาลุ้นกันสู้กันต่อนะฮะ ก็วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ เหลือพรุ่งนี้บ่ายสามโมงครึ่งรู้กันนะครับ <coughs> เออมีท่านสมาชิกผู้หนึ่งนะ ท่านสุภาพสตรีนะขอมาบอกว่าอยากจะได้สามตัวตรง สองร้อยยี่สิบ ตัวหรือเท่าไหร่นะฮะ สองร้อยกว่าตัวนี้นะ ผมก็ทำให้นะครับ โอเค <coughs> ก็ลองดูนะครับ ถ้าถูกก็ไงก็เป็นสมาชิกกันเนาะ อ่า อันนี้ชุดสามตัวตรงชุดนี้นะครับ ส่วนในกลุ่มดวงมหาลาภเนี่ยผมไม่ได้ใช้ไอ้สูตรนี้ทำนะ ผมใช้ในดวงมหาลาภเนี่ยใช้เลขปักหลักมาทำให้นะฮะ สามตัวตรง แต่ในสำหรับใน YouTube นี่ผมเอาตัวตัวสามตัวมาตัวนะฮะ มาทำให้มันก็จะแคบเข้าไปหน่อยก็มีความเสี่ยงสูงขึ้นนะครับ สามตัวที่ว่านี้ก็คือ ตัวสองสี่หกนะฮะ สองสี่หก หมายความว่า ในสามตัวร้อยสิบหน่วยนะ ติดเลขสองเลขสี่เลขหกสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เคลียร์ด้วยแต้มร้อยสิบหน่วยนะครับ แต้มร้อยสิบหน่วยใช้สูตรใหญ่นะฮะ ใช้สูตรนี้นะครับ ใช้สูตรสี่ใช้สูตร ใช้สูตรแบบสี่สูตรนะฮะ มันก็จะชนกันน้อยลงนะฮะ ซึ่งในสูตรนี้นะครับ ก็ผิดไปงวดเดียวนะฮะ ร้อยสี่สิบสามงวดเนี่ยนะฮะ ผิดไปงวดที่ร้อยสามสิบหกงวดเดียวนะครับ งวดนี้ แต้มร้อยสิบหน่วยคือศูนย์สองสาม สี่หกเก้า ศูนย์สองสามสี่หกเก้าครับ ขาดหนึ่งห้าเจ็ดแปดนะครับ ก็ลองเสี่ยงดูนะฮะ ขาดหนึ่งห้าเจ็ดแปด ขาดแต้มหนึ่งห้าเจ็ดแปด ผมจะให้ดูตรงนี้นะ ที่ทำให้นะครับ เพื่อต้องการให้มันน้อยลงฮะแต้มร้อยสิบหน่วยนะครับ ขาดหนึ่งห้าเจ็ดแปดนะฮะ อันนี้แต้มสิบหน่วยนะครับ ใช้สูตรสามสูตรนะครับ ก็ เดิมสองเดิมสองชุดนี่มันผิดสองงวดนะครับ ก็ สามกับหกแต้มนะครับ ถ้าเราใช้เพิ่มสูตรเข้าไปนะครับ มันจะผิดมาเป็นห้างวดนะ คือผิดห้างวดนะครับ ผิดมากหน่อยนะครับ แต่ไม่น่าจะผิดซ้ำนะ วันนี้แต้มขาดสิบหน่วยก็คือแต้มหนึ่งสามหกนะฮะ แต้มหนึ่งสามหกนะครับ จะให้ดูนะครับ แต้มสิบหน่วยเอามาเคลียร์นะฮะ ขาดหนึ่งสามหกแต้มนะครับ แล้วก็ตัวตัดนะครับ ตัวมาไม่ครบเลขมาไม่ครบร้อยสิบหน่วย คือมาไม่ครบสามหลักนะฮะ ก็จะเป็นแบบไม่เบิ้ลกับเบิ้ลนะครับ เอาเข้ามาตัดนะครับ ก็จะเหลือทั้งหมดนะครับสามตัวตรงงวดนี้โดยวิธีใช้สามตัวมาตัวนะฮะ เหลือ ร้อยเก้าสิบชุดนะครับร้อยเก้าสิบชุดรวมเบิ้ลนะครับ รวมเบิ้ลหามนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในสามตัวตรงรวมเบิ้ลหามนี้จะมี อยู่พันชุดนะฮะ ก็เหลือแค่ ร้อยเก้าสิบก็ตัดไป ตัดไปเยอะนะฮะ ก็ตัดไปเกือบสองร้อยก็ตัดไปแปดร้อยนะฮะตัดไปเกือบแปดร้อยนะครับ ก็ดังนี้นะครับ อันนี้งวดนี้เนี่ยหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นะฮะเลขคู่ก็อยู่ที่สองกับสี่นะครับ สองสี่หกเนี่ยในสองสี่หกเนี่ยมันก็อยู่ที่สองกับสี่นะครับ แต่นี้ก็มีให้ครบนะมีทั้งเลขคู่เลขคี่นะครับ ถ้าท่านจะให้น้อยลงกว่านี้ก็ไปตัดเอาฮะตัดเลขคี่หลักร้อยเลขคี่ออกนะครับ ตัดเลขห้าออกเลขสามมีไหมไม่มีนะ ตัดเลขห้าออกเลขเจ็ดออกนะครับเลขเก้าออกก็จะเหลือหลักร้อยเป็นเลขคู่น้อยลงนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกไหมนะ โอเคนะฮะก็จะให้ดูช้าๆเถอะคุณจะได้จดได้นะครับ หรือไม่คุณก็ค่อยๆดูแล้วก็ก๊อปก๊อปเอาไว้นะฮะถ่ายหน้าจอเอาไว้ แล้วก็ไปลอกลงไปนะครับลอกลงกระดาษ โอเคนะครับสามตัวตรง รวมเบิ้ลหามนะครับ จะค่อยๆเลื่อนลงนะฮะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบชุดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบชุดมีความเสี่ยงหน่อยนะครับเพราะว่า มันตัดไปแค่ เกือบสองร้อยชุดเนี่ยไม่ถึงสองร้อยชุดนะครับจากพันชุดนะครับ อันนี้ไอ้ไอ้ตัวที่เรามาใช้เคลียร์เนี่ยสองสี่หกเนี่ย มันคิดว่ามันไม่น่าหลุดนะมันไม่น่าหลุด สิ่งที่น่ากลัวจะหลุดก็คือแต้มเท่านั้นนะฮะไอ้ตัวไอ้ตัว อ่าอันนี้ก็หลุดยากนะฮะไอ้ตัวมาไม่ครบเนี่ยมาไม่ครบสามหลักเนี่ย หลุดยากนะครับ อ่าที่น่าจะกลัวก็คือแต้มนะฮะแต้มร้อยสิบหน่วยนะครับ ซึ่งมันขาดไปสี่ตัวนะฮะขาดหนึ่งห้าเจ็ดแปด แล้วก็แต้มสิบหน่วยขาดหนึ่งสามหกนะครับ อันนี้การเอาแต้มมาเคลียร์เยอะๆก็เพื่อให้มันเหลือน้อยตัวลงนะครับ สำหรับท่านสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ขอมานะฮะ ไม่มีชื่อนะไม่มีชื่อ แล้วท่านสุภาพบุรุษอีกท่านหนึ่งบอกว่าเอ๊ะผมทำยกตัวอย่างการทำโต๊ดให้ดูบอกว่าทำไมใช้แต้มไม่เหมือนกัน ไอ้ไอ้ตัวอย่างนั้นไม่ได้ให้เล่นนะโต๊ดที่ให้เล่นก็คือลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วในคลิปแรกๆนะฮะ ผมจำไม่ได้ว่าคลิปเท่าไหร่นะฮะ ก็ไปย้อนดูนะฮะท่านก็ดูให้เข้าใจนะฮะพยายามดูแล้วก็ฟังถ้าไม่เข้าใจก็ดูหลายๆครั้งนะฮะดูหลายๆครั้ง ก็จะทำความเข้าใจเองนะครับ โอเคนะครับสามตัวตรงงวดวันที่ พรุ่งนี้นะฮะสิบหกกุมภาพันธ์สำหรับแฟนเพจ YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ขอทุกคนโชคดีนะครับ วันแห่งความรักเลยมาแล้วนะก็คงรักรักกันตลอดปีนะครับ โอเคขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ